สวัสดีครับมาแกะสินค้านะครับ เดี๋ยวมาดูสินค้าด้านในนะครับ ก็แกะมาแล้วนะครับ อ่าตัวนี้เป็น อ่า ฟิล์มกระจกนะครับของยี่ห้อโฟกัสนะครับ ตัวนี้จะเอามาใส่ อ่า iPad Gen สิบเอ็ด นะครับ ก็ อ่าเป็นฟิล์มกระจกของโฟกัสนะครับ ก็แกะมาแล้วนะครับ เป็นฟิล์ม กระจกกันรอยแบบใสนะครับ เป็นยี่ห้อโฟกัสนะครับ อ่านี่ก็ iPad Gen สิบ อ่า Gen สิบเอ็ด นะครับ อ่าแกะมาแล้วนะครับ อ่าตัวฟิล์มอยู่ในนี้นะครับ นี่นะครับ อ่าผมยังไม่ได้แกะให้ชมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว อาจะไปติดแล้วก็ ถึงจะแกะนะครับ เขาก็ใส่กล่องมาอย่างดีนะครับของโฟกัสนะครับ ท่านใดสนใจสินค้านะครับ ก็สามารถกดลิงก์ใต้ วิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ